สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาลง lab Anatomy ในเรื่องของระบบ Circulatory นะคะ หรือว่าหัวใจแล้วก็ระบบไหลเวียน อาจารย์นี้ขอแนะนำเครื่องมือที่เราช่วยในการตรวจร่างกายก่อนนะคะ เครื่องมืออันนี้เราเรียกว่าหูฟังหรือ stethoscope นะคะ ก็จะมีตัวที่เราใส่เข้าไปในหูสองข้างนะคะ แล้วก็ตัวฟังนะคะ โอเค เวลาเราใส่นะคะ เราก็ต้องหันหันไปทางด้านหน้านะคะ เสียบเข้าไปในหูปุ๊บนะคะ โอเค เราจะฟังเสียงหัวใจสองเสียงนะคะ ก็คือเสียงแรกคือเสียงของ bicuspid ทั้งสองข้างของหัวใจ เสียงที่สองก็คือเสียงที่เป็นวาล์วที่อยู่บนหลอดเลือดใหญ่หน้าหัวใจนะคะ เราก็จะนับก่อนว่าในวัวมีซี่โครง สิบสาม คู่ โดยหัวใจจะอยู่ที่ประมาณคู่ที่สามถึงหกนะคะ เราก็นับถอยมาก็ได้นะคะ ถอยมาแต่ละอันนะคะ หรือใช้อีกตัวหนึ่งเป็นตัวไกด์ก็คืออันนี้นะคะ นี่ตัวยื่นนะคะ process นี้เราเรียกว่า olecranon process นะคะ ก็คือตรงปลายสุดของกระดูก ulna นะคะ ก็จะเป็นตำแหน่งที่ชี้ว่าเป็นตำแหน่งหัวใจนะคะอ่ะแล้วเราก็เริ่มฟังนะคะ ซี่โครงคู่ที่สามถึงหกนะคะ โอเค เราก็แอบสอดเข้าไปนิดนึงนะคะ ไม่นั้นจะไม่ได้ยิน ต้องสอดเข้าไปนะคะ ถ้าไม่สอดไม่ได้ยินนะคะ เพราะกล้ามเนื้อหนา อ่ะอันนี้ก็จะเป็นเสียงของ bicuspid valve กับ tricuspid valve เสียงแรกนะคะ คราวนี้ให้ขยับหูฟังขึ้นไปข้างบนอีกนิดนึงนะคะ จะเป็นตำแหน่ง aortic valve กับ pulmonary valve นะคะ เวลาเราได้ยินเสียงตุบ ตุบ ตุบแรกก็คือ bicuspid นะคะ ตุบที่สองก็คือ aortic กับ pulmonary valve นะคะ เวลาเราจับปั๊บเราก็จะจับเป็นต่อหนึ่งนาทีนะคะ โอเคนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของหัวใจนะคะ